แม้รัฐแคลิฟอร์เนียมีกฎหมายควบคุมอาวุธปืนเข้มงวดที่สุดในสหรัฐ แต่มันกลับมีผลในระดับหนึ่งเท่านั้นสำหรับประเทศที่เต็มไปด้วยปืน ซึ่งแทบไม่มีการดำเนินการใดๆในระดับรัฐบาลกลาง ทั้งยังมีความแตกต่างมากมายของกฎหมายจากรัฐหนึ่งสู่อีกรัฐหนึ่ง หรือแม้แต่ภายในรัฐเอง นอกจากนี้เหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นหลายครั้ง รวมถึงช่วงที่ผ่านมาไม่นาน ตั้งแต่ตอนเหนือไปจนถึงตอนใต้ของรัฐ สะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายควบคุมอาวุธปืนทั้งหมดนั้นใช้ไม่ได้ผล โดยในแต่ละปีมีประชาชนในแคลิฟอร์เนียเสียชีวิตจากความรุนแรงที่เกิดจากปืนหลายพันคน ดังเช่นในปี 2563 ที่มีผู้เสียชีวิตมากถึง 3,449 คน เป็นตัวเลขที่น่าสะเทือนใจ อย่างไรก็ดีรัฐแคลิฟอร์เนียนั้น กลับมีอัตราการเสียชีวิตจากอาวุธปืนต่ำที่สุดในสหรัฐ โดยอยู่ที่ 8.5 คนต่อ 100,000 คน ตามตัวเลขของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDC นายกาวิน นิวซัม ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งกำลังเล็งเพิ่มมาตรการควบคุมอาวุธปืนมากขึ้น ได้กล่าวด้วยถ้อยคำรุนแรงเกี่ยวกับความพยายามของเขา ซึ่งถูกขัดขวางโดยรัฐบาลกลางและศาลฎีกาสหรัฐว่าการแก้ไขครั้งที่ 2 นั้นเปรียบเหมือนข้อตกลงกระทำอัตวินิบากกรรม แม้ว่าเขาจะสนับสนุนสิทธิอันสมเหตุสมผลในการครอบครองอาวุธปืนก็ตาม นิวซัมยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในทุกประเทศนั้นมีปัญหาสุขภาพจิตกันหมด แต่มีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่มีปัญหาการกราดยิงอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์กราดยิงจำนวนมากขนาดนี้ไม่มีที่ไหนในโลก ปัญหาสำหรับนิวซัมและใครก็ตามที่กำลังรอกฎหมายควบคุมปืนฉบับใหม่ คือคำตัดสินของศาลฎีกาเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งได้มีการยกเลิกกฎหมายควบคุมปืนที่มีอยู่ทั้งหมด รวมถึงการห้ามใช้ซองกระสุนความจุสูงของรัฐแคลิฟอร์เนียที่นิวซัมกล่าวถึง ซึ่งมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากฎหมายควบคุมอาวุธปืนนั้นไม่สามารถหยุดเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาได้ค่ะ แม้กฎหมายควบคุมอาวุธปืนของรัฐแคลิฟอร์เนียจะเข้มงวด แต่การหาปืนในสหรัฐยังคงง่ายกว่าในยุโรป แคนาดา ออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์เสียอีก ทั้งนี้สหรัฐนั้นเริ่มควบคุมการเข้าถึงอาวุธปืน เมื่อมีปืนหลายล้านกระบอกหมุนเวียนในประเทศ ขณะที่ประเทศอื่นๆไม่ทำเช่นนั้น ส่งผลให้พวกเขาไม่ประสบปัญหาอย่างที่สหรัฐกำลังเผชิญอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มผู้สนับสนุนอาวุธปืน ยังถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมากอีกด้วย และบริษัทหลายแห่งต้องการขายปืนต่อไป อีกทั้งกฎหมายควบคุมอาวุธปืนในสหรัฐยังอ่อนแอลงเป็นอย่างมากในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากการสนับสนุนอุตสาหกรรมปืนในประเทศ ขณะที่ผู้สันทัดกรณีด้านความรุนแรงที่เกิดจากปืน และแหล่งข่าวของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะกำจัดความรุนแรงนี้ให้หมดสิ้น ในเมื่อมีปืนหมุนเวียนอยู่ในสหรัฐถึง 400 ล้านกระบอก ประเด็นสำคัญนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีระบบควบคุมปืนของรัฐบาลกลางที่มั่นคง อีกทั้งปืนยังมีอายุการเก็บรักษาประมาณ 100 ปี ต่อให้ทางการประกาศห้ามใช้อาวุธปืนในวันพรุ่งนี้ ความรุนแรงที่เกิดจากปืนยังคงเกิดขึ้นต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน